เพื่อนๆรู้ไหมว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยเรามีสิทธิ์อันชอบธรรม และมีหน้าที่ที่เราพึงปฏิบัติก็คืออะไรรู้ไหม มีแค่สองอย่างเท่านั้นเพื่อนๆอย่างแรกคือ ทำตนให้สำเร็จในทางโลก อย่างที่สองคือทำตนให้สำเร็จในทางธรรม ครูชี่สอนกฎสัจธรรมเพื่อให้เพื่อนๆมีทั้งสองด้านนี้ ทำไมเราต้องเลือกล่ะ ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้ทั้งหมดเลยทั้งทางโลกและทางธรรมเราสามารถที่จะ สำเร็จไปพร้อมๆกัน ความสำเร็จทางโลกเนี่ย ก็คืออะไรก็คือการที่เรา ใช้ชีวิตทำการงานหน้าที่ ทำตนให้มีคุณค่าทำประโยชน์ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นทำการงานอาชีพให้ดีให้มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าแล้วก็มีความชีวิตที่มีความสุขสงบ โดยการที่หาความรู้ความเจริญทางโลกเนี่ย เพื่อนๆความสำเร็จทางโลกมันเป็นไปได้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราต้องใช้ตัวช่วยคือกฎสัจธรรมซึ่งครูชี่ได้บอกว่าก็คือความโชคดีนั่นแหละกฎแห่งความโชคดีนั่นแหละซึ่งเป็นตัวช่วยเราได้ ซึ่งตรงนี้มันก็มีหลักฐานปรากฏมากมายในโลกว่ามีคนที่สามารถที่จะสำเร็จทางโลกได้โดยที่ใช้ อาศัยกฎแห่งความโชคดีส่วนความสำเร็จทางธรรมก็คืออะไรก็คือการที่เรา ทำตามคำสอนของพุทธะซึ่งดำดำรงตนเป็นฆราวาสชั้นเลิศไม่จำเป็นต้องไปบวช